เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PIXELMON ใน EP ที่ 4 กันนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาสู่ EP ที่ 4 แล้วนะ และเป้าหมายในคลิปนี้เราจะเป็นการจับโปเกมอนในตำนานนะครับผม ตัวไหนก็ได้นะ และผมก็มีสิ่งที่การันตีว่าผมจะจับโปเกมอนในตำนานได้แน่ๆ และก็แน่นอนด้วยครับภายในวันเดียวนะครับผม แล้วบอลนั้นก็คือมาสเตอร์บอลนะครับผม ผมได้จากการไปเปิด พวกบอลนะ บอลสีม่วงเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตอนผมได้
ได้การันตีว่าเราจะจับได้
และนี่ก็เป็นรูปที่ผมได้มาสเตอร์บอลนะครับผม ตอนผมเปิดผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้นะ ตอนฟาร์มนอกรอบครับผม พอฟาร์มนอกรอบแล้วมันก็กดเปิดบอลแล้วมันก็ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไป หาโปเกมอนในตำนานกันเลยครับผม
โอเค โปเกมอนในตำนาน
พอบินออกมาจากบ้านก็ไกลได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาเจอหมู่บ้านที่ใหม่อะนะ ผมว่าผมจะแวะเก็บเป็นทรัพยากรอาหารกับขายของแล้วก็ซื้อบอลหน่อยนะครับผม ตอนนี้บอลของผมก็ มีก็ถือว่าพอมีอยู่นิดนึงแต่มันมีไม่เยอะนะครับผม อาหารแล้วก็มีไม่เยอะเหมือนกัน ก็จะเก็บอาหารไปด้วยนะ เดี๋ยวผมจะตัดฉากนี้ออกไปนะครับผม แค่ เก็บของนิดๆหน่อยๆแล้วก็ออกไปเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากเราฟาร์มของเสร็จนะ เราก็ได้ออกมาจากหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีเป้าหมายปลายทางที่จะไปนะ ก็จะไปเรื่อยๆจนกว่าจะ โปเกมอนในตำนานมันจะเกิดนะครับผม ถ้าเกิดตรงไหนผมก็จะจับตรงนั้นนะ โปเกมอนตัวแรกของเรา ซึ่งเรายังไม่มีโปเกมอนในตำนาน สักตัวเลยนะครับผม ถือว่านี่จะเป็นตัวแรกของ EP นะ และเป้าหมายในการจบซีรีส์นี้ผมจะเอาแค่โปเกมอนในตำนานให้มันครบสล็อตที่มีนะครับผม สล็อตโปเกมอนด้าน ซ้ายมือนะครับผม ผมจะให้มันเต็มแค่นั้นพอนะ
อือหือ
เอาละครับผมพอผ่านไปได้สักพักหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็ได้เจอโปเกมอนในตำนานตัวแรกนะครับผม แต่น่าเสียดายที่ผมจับมันไว้ไม่ได้นะครับผม เพราะ สภาพเน็ตของผมมัน ย่ำแย่มากแล้วมันก็ดันเกิดเป็นบอสด้วยนะครับผม ตามที่เห็นในรูปนะ ทีแรกผมกำลังจะวิ่งเข้าไปตีนะครับผม แต่คือด้วยเน็ตของผมแล้วผมก็ให้น้องผมเปิดเซิร์ฟให้นะ ผมไม่ได้เป็นคนเปิดเซิร์ฟเองนะครับผม เน็ตมันเลยไม่เต็มร้อยแล้วมันก็หายไปต่อหน้าต่อตานะครับผม เพราะตอนนั้นมันก็ late ไปประมาณ 4-5 นาทีได้นะ ผมก็เพิ่งเข้ามานะ กลายเป็นว่าผมก็ไม่ได้โปเกมอนในตำนานตัวแรกไปนะครับผม แล้วผมก็ตัดสินใจว่าผมจะ AFK อยู่ไบโอมนี้แล้วก็จะเอาโปเกมอนในตำนาน ตัวที่เกิดเมื่อกี้นะครับผม ผมก็จำชื่อไม่ได้กันมันชื่ออะไรนะ ผมจะเอาตอนนั้นเป็นตัวแรกของเรานะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นการเร่ง speed คลิปนะครับผม และตามที่เห็นนะผมเจอโปเกมอนตัวหนึ่งที่แปลกตาแล้วผมคิดจะจับมันไว้นะครับผม ผมไม่ได้คิดว่าจะเอามันมาฟาร์มนะ ผมแค่จะจับมัน สะสมไว้เฉยๆนะครับ เพราะมันก็ต้อง ตามที่เห็นนะครับ ต้องใช้เวลาในการรอโปเกมอนในตำนานเกิด ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดตอนไหนนะ ก็จะไล่ตีโปเกมอนพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่ามันจะเกิดนะ
เชี่ยอะไรเนี่ย อย่างที่รู้ๆไอ้เหี้ยเน็ตปิง แต่ไม่ได้เอาเบ็ดมาด้วย
ผมก็ AFK อยู่ตรงนั้นมันนานพอสมควรแล้วนะ ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนที่นะ ลองจะไปหาไบโอมบึงใหม่นะครับผม และตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะ แต่ตามที่เห็นคือผมวาร์ปไปวาร์ปมานะครับผม เพราะตอนนี้ เน็ตไม่ดีมากๆนะครับผม มันเลยทำให้ผม ping มากๆจนแทบจะไปไหนไม่ได้เลยนะครับผม ช่วงนี้มันก็เลยกินเวลาไปนานมากนะครับผม ผมเลยตัดสินใจฆ่าตัวตายนะ ผมจะมาเริ่มต้นที่บ้านของผมใหม่นะครับผม แล้วผมก็จะไป ไบโอมบึงนะ ผมจำได้ว่าแถวๆบ้านผมมีไบโอมบึงอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเป็น บึงที่เราจะมาหาโปเกมอนในตำนานตัวแรกของเรานะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการตีโปเกมอนแถวนี้รอให้บอสมันเกิดนะครับ แต่ในคลิปคุณจะเห็นผมวาร์ปไปวาร์ปมาอีกรอบนะ เพราะ เนี่ยมัน ping แล้วผมลงไม่ได้นะครับผม ตามที่เห็นนะผมพยายามหามุมลงแต่ผมลงไม่ได้ ขนาดผมกด R ลงจากโปเกมอนแล้วมันยังไม่ลงนะครับผม ก็เลยลำบากนิดนึงกว่าจะลงจากโปเกมอนได้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตีโปเกมอนแล้วก็จะรอให้บอสเกิดด้วยนะ
ตัวมันกากหรือไง เออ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  อืมอืมอืม
เราก็ได้ฟาร์มมานานพอสมควรแล้วนะ แต่โปเกมอนในตำนานไม่มีวี่แววว่ามันจะเกิดเลยนะผม รอมันนานมากแต่ผมยังไม่เห็นมันเกิดสักตัวเลยนะ ก็ ฟาร์มมานานพอสมควรเลยนะ ก็กินเวลาไปประมาณชั่วโมงกว่าได้แต่ยังไม่เห็นเกิดสักตัวนะ และโปเกมอนของเราก็ได้พัฒนาร่างไปอีกหนึ่งตัวนะ ฟาร์มจนโปเกมอนพัฒนาร่างแต่ โปเกมอนในตำนานก็ยังไม่เกิด แล้วเราก็ต้อง รอต่อไปจนกว่ามันจะเกิดนะ
อืม
ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ AFK รอมานานมากนะครับผมเดี๋ยวผมขอ spoil ไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับผม ตอนนี้คือ AFK มานานพอสมควรแล้วมันก็ได้เกิดมาแล้วนะครับผม โปเกมอนตัวแรกของเราและเป็นตัวแรกของ EP นี้นะครับผม เป็นโปเกมอนในตำนานถือว่าเป็นตัวแรกที่ผมจะได้จับ ในซีรีส์โปเกมอนนี่เลยนะ ผมไม่เคยจับโปเกมอนในตำนานสักทีนะครับผม แล้วผมก็ได้วิ่งออกตามหาโปเกมอนในตำนานนี้นะว่ามันเกิดตรงไหนนะ และไบโอมนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม โปเกมอนตัวที่ผมจะจับตัวมันก็จะใหญ่พอสมควรนะ แล้วผมก็จะเอามันมาทำปกเลยนะครับผม สามารถเจอได้ที่ปกคลิปนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้บินหามานะแต่เน็ตผมมันเป็นไรไม่รู้นะครับผมอยู่ๆมาแย่ตอนนี้นะ แต่อย่างน้อยก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าผมออกเซิร์ฟไปแล้วโปเกมอนที่มันเกิดตามธรรมชาติแบบนี้มันจะไม่หายนะ เพราะมันเป็นเซิร์ฟแบบเปิดนะ และแล้วผมก็ได้มาเจอมันจนได้นะครับผม มันก็ตัวใหญ่แล้วผมเห็นเป็นปีกหลังของมันนะ ตอนนี้ผมก็ได้เจอโปเกมอนตัวแรกแล้วนะ แต่ เซิร์ฟมันหลุด ผมก็เลยต้องออกเข้าใหม่อีกรอบนะ ผมก็จะทำการปา Master Ball เพื่อไม่ให้มันเสียโอกาสนะ เผื่อมันใช้ skill ฆ่าตัวตายนะ นี่เลยครับผม บอลแรกของเรา และเป็นโปเกมอนตัวแรกของเราที่ใช้ Master Ball จับนะ เราก็ได้ เสร็จสิ้นภารกิจในการจับโปเกมอนในตำนานตัวแรกของเรามาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าจบคลิปได้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปเอาโปเกมอนในตำนานออกมาลองเล่นก่อนนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ได้เอาโปเกมอนในตำนานตัวแรกของเราออกมาแล้วนะครับผม นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นโปเกมอนในตำนานตัวแรกของ EP นี้นะ แล้วตัวนี้ก็สามารถบินได้เอาไปบินสำรวจ map ได้นะ แล้วก็คุมง่ายกว่าลิซาดอนเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอามันไปลอง skill ลองไปตีบอสดูครับผมว่ามันจะได้ไหมนะ และนี่ก็เป็นบอสตัวแรกนะครับผม ผมขอ spoil อะไรไว้หน่อยนะครับผมว่าผมคิดผิดมหันต์เลยครับที่มาตีบอสตัวนี้นะครับผม ครั้งเดียวคือโปเกมอนในตำนานผมตายเลยนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรก็ ตายห่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> กลายเป็นว่าผมเหลิงโปเกมอนเกินไปจน ไม่ได้ดูบอสว่าบอสอะไร เลยหน้าแตกไปนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เอาโปเกมอนในตำนานของผมมาตีบอสนะ แต่เป็นบอส1ดาวก็น่าจะจัดการได้สบายๆนะครับผม บอส1ดาวก็ได้ของมาแค่นี้ก็ถือว่าไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับ เพราะมันเป็นแค่บอส1ดาวนะ ไม่ใช่ประมาณ 4-5 ดาวนะครับผม ถ้า 4-5 ดาวนี่จะได้ของดีมากๆนะครับผม พอตกดึกแล้วผมก็ได้เจอบอสตัวหนึ่งนะ เป็นบอสโปเกมอนนะครับผม ผมก็เลยลองกับ โปเกมอนในตำนานของผมเลยนะครับผม แล้วโปเกมอนในตำนานของผมก็จัดการได้อย่างสบายๆนะครับผม ของที่ได้ก็ถือว่า แย่ แต่ก็ ขึ้นอยู่กับดวงได้แหละมั้งว่ามันจะได้ไหมนะ แล้วผมก็ได้เจอโปเกมอนอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ผมคิดจะจับมันไว้นะครับผม ผมไม่รู้มันคือตัวอะไรนะ แต่ผมจะจับมันไว้เฉยๆว่า เห็นว่ามันเป็นโปเกมอนตัวสีดำที่ดี ผมก็เลยจับไว้ หลังจากนั้นผมก็ได้ใช้โปเกมอนในตำนานของผมนะ บินออกสำรวจไปเรื่อยๆนะ แต่ก็ไม่ได้เจออะไรที่พิเศษมากนะ นอกจากปราสาทใต้น้ำนะครับผม ส่วนมากก็จะเจอเป็นโปเกเด็กแล้วก็เจอมาสเตอร์บอลด้วยนะ แต่ไม่ใช่มาสเตอร์บอลที่เราจะได้เป็นลูกนะ เราต้องสุ่มเสี่ยงดวง แต่ผมก็ไม่ได้นะ ได้เป็นไข่มาแทน ก็ถือว่าไม่แย่ครับผมพอได้
ครับ อืม
ครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมก็ ขอบคุณมากนะครับผมตอนนี้ก็ได้เป็นช่วงท้ายคลิปแล้วนะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็ จะปิดคลิปกันแล้วนะครับผม ใครที่ดูมาจนถึงแบบตอนสุดท้ายจริงๆผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวคลิปตอนต่อไปของเราจะไปจับโปเกมอนในตำนานอีกตัวเพิ่มมานะครับผม แต่ผมก็ไม่รู้กันว่าในอนาคตผมจะจับโปเกมอนตัวอะไรนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกัน EP หน้านะครับ